สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปอยมีรถ ISUZU นะคะ โอ้โห บอกเลยจะมารถถล่มราคานะคะ ขาดทุนไม่ว่าเน้นรู้จักนะคะ ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ มีเยอะมาก นี่ก็คือยังเอามาไม่หมดนะคะ ลูกค้าบอกเลยเอามาไม่หมดนะคะ วันนี้เปิดกระโปรงแบบสวยๆ งามๆให้ดูกันทีเดียวนะคะ และที่สำคัญรถทุกคันนะคะลดมากกว่า สี่หมื่น บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะได้รถ ISUZU นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ให้มาที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ได้เลยนะคะ เขาอยู่เลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานี รถทุกคันเราลดสูงสุดมากกว่า สี่หมื่น บาทเลยนะคะ ลูกค้าค่ะนะคะมีแต่คันสวยๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากจะเดินทางมาที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ ขอแจ้งพิกัดนิดนึง อยู่เลียบคลองเจ็ดลำลูกกานะคะปทุมธานี เบอร์โทรก็ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า อันนี้ ไอ ดี ของสาวอุบลนะคะอ่ะเรามาต่อคันแรกดีกว่านะคะ เพราะว่ามีเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบในส่วนของห้องเครื่องรถกันดีกว่าเนาะนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาหน้าร้าน ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้นะคะ จะลดให้ไปทันที สองหมื่น บาทนะคะสำหรับเจ้า X เอ่อ ISUZU X Series เนาะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะจำให้ขึ้นใจนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายมิกกี้เมาส์นั่นเองนะคะ สภาพสวยๆ แบบนี้นะคะอ่ะเรามาคันที่สองนะคะ เราก็จะไปแบบเร็วๆรัวๆนะคะ รถทุกคันไม่ใช่รถอย่างเดียวนะคะลูกค้านะ ไม่ใช่รถอย่างเดียวเราแถมน้ำมันให้คุณด้วยเต็มถังทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือผ่อนเราก็ขายนะคะ ซื้อสดเราจะไม่มีการบวกแวกนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านไหนอยากจะเป็นครอบครัวกับ เอ็ม ซี เก้าเก้า เนี่ยแชร์ไปเลยนะคะ เพื่อเป็นกระบอกเสียงนะคะ แชร์เข้าไปเลยเพื่อเป็นกระบอกเสียงนะคะ วันนี้ปอยก็นะคะพา ISUZU โอ้โห เยอะมากบอกเลยเยอะจริงๆนะคะอ่ะตัวนี้จะเป็นกระบะสี่ประตูตัว S นะคะลงล้อแม็กเวลแบบนี้นะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะนี่เลยมาดู ปี สองพันสิบแปด นะคะ หน้าร้าน ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ท่านไหนที่สนใจก็แวะเวียนเข้ามาชมตัวรถได้นะคะ มาทดลองขับมาค่ะ คันนี้ลดไปเลย สามหมื่น บาทนะ คันนี้ลดไปเลย สามหมื่น บาทจาก ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลดไปเลย สามหมื่น บาทนะอ่า เครดิตดีฟรีดาวน์นี่ค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ขอให้คุณไม่ติดแบล็คลิสต์เอกสารชัดเจนเนาะ แล้วก็คันที่สามนะคะ ยังอยู่ที่ ISUZU ตัวนี้ก็ตัว S เหมือนกันนะคะ ตัว S ลดเท่ากัน ราคาเท่ากันปี สองพันสิบแปด นะคะ ลดไปเลย สามหมื่น บาทนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้จะเหลืออยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้องเครื่องดูสินะคะ ลูกค้า นี่สภาพ ไม่น้อยกว่าป้ายแดงเลยบอกเลย สวยแล้วก็ถูกด้วยนะคะ มีที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ เขาบอกว่าขาดทุนไม่ว่าเน้นรู้จักนะคะ เพราะฉะนั้นให้คิดถึง เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ จะซื้อรถมือสองเนาะ ให้คิดถึง เอ็ม ซี เก้าเก้า นิดนึง อ่ะ คันที่ สี่บ้างนะคะ ISUZU X Series นะคะ ตัวเตี้ย รถคันนี้เป็นรถปี สองพัน สิบเก้า นะคะ บอกเลยคันนี้ไววิ่งมา อ๋อ เท่าไหร่ ไมล์วิ่ง เก้าพันสี่ร้อย นะคะ เก้าพันสี่ร้อย โลนะคะ ห้องเครื่อง คือห้องเครื่องเดิมๆนะ ไม่มีการทำลูกค้า นี่เลยนะคะ สวยไหมนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมตัวรถที่ร้านของเราได้นะคะ อยู่เลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาหาสาวอุบลได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า ตอนนี้ก็กลางแจ้งนะคะ แดดค่อนข้างจะร้อนนิดนึง เออ นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เป็น ISUZU D-Max เหมือนกัน ตัวนี้รถปี สองพันสิบเก้า เลยนะ ตัว L นะคะ คุณลูกค้า สีขาว ซึ่งหน้าร้านขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้ววันนี้ปอยจะลดให้ตั้ง หกหมื่น บาทเลยนะพี่ ลดให้ หกหมื่น ที่ไหนกันเขาลดกันขนาดนี้ มีที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะลูกค้านะ เพราะฉะนั้นคันนี้จะเหลือราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นะคะ สภาพบอกเลยสวยกริบนะคะ นี่คือสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสี อ่า สีดำตัวยกสูงกันบ้างนะคะ นี่เลยบอกเลยเยอะมากนะคะ เยอะไม่พอแล้วราคาแบบ เขาบอกว่ากำไรไม่เน้นเน้นรู้จัก เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าได้ลดราคาถูกแน่นอนสำหรับลูกค้ากำลัง กำลังไหวจริงๆนะคะ ในส่วนของรถราคา สี่แสน ห้าแสน นะคะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะพี่นะ เพราะว่าช่วงนี้ราคารถถูกมากๆนะคะ คุ้มนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ อ่ะ คันนี้บ้างนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาหน้าร้าน ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ISUZU ปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะคะ คันนี้ก็สังเกตนิดนึง คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด จะไม่มีคิ้วนะคะ ไม่มีคิ้วให้นะคะ อ่ะ ห้องเครื่องตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่พัน โลนะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ สี่พัน โลนะคะ หน้าเดิมเครื่องเดิมรถไม่มีชนนะคะ ถามหาว่ารถชนหนักไม่มีแน่นอนนะคะ เอ็ม ซี เก้าเก้า ไม่มีการตอบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มั่นใจหายห่วงนะคะ ที่นี่เราขายความจริงใจนะคะ ลูกค้าของไม่ดีเราไม่เอามาขายแน่นอนเนาะคะ อ่า โอเค สวยมากนะคะ สีบอล สีบอลคันนี้นะคะ อ่ะ สังเกตมีคิ้วขึ้นมาแล้ว เพราะว่าของเขาเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ นี่เริ่มมีคิ้วแล้ว เห็นไหมคะ คิ้ว ตัวนั้นไม่มีนะคะ นี่ โอเค มีคิ้วขึ้นมาก็จะหล่อหน่อยนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็ปี สองพันสิบแปด เนาะ นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาหน้าร้าน ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ห้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะนะคะแต่วันนี้ปอลดให้ไปเลยนะคะคุณลูกค้า สี่หมื่น บาทนะคะจะเหลือราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสนใจรีบๆเลยนะคะรีบๆเลยนะคะเพราะว่ารถมือสองมันมีหนึ่งต่อหนึ่งนะคะเลขไมล์มันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะมันเป็นสินค้ามือสองนะคะแต่สภาพคุณได้ไม่ต่ำกว่าน้องใหม่ป้ายแดงแน่นอนนะคะเพราะรถทุกคันเราการันตีหลังการขายนะคะเจ้านายเราเป็นคนไปหารถเองนะคะไม่สวยไม่ดีเขาไม่เอามาขายแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจหายห่วงนะคะคลิปกี่คลิปปอยก็จะพูดอย่างนี้นะคะเพราะว่ารถเราสวยจริงนะพี่นะเข้ามาพิสูจน์ได้นะคะ ไม่ต้องเชื่อปอยทุกคำพูดแต่อยากให้ลูกค้ามาเห็นด้วยตานะคะได้มาสัมผัสกันเองดีกว่านะคะอยู่เลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีค่ะเปิดทุกวัน แปดนาฬิกาถึงหกโมงเย็นนะคะคันนี้ก็จะเป็นรถปี สองพัน สิบห้า นะคะ สิบห้า นี้เป็นตัวสุดท้ายตรงนี้จะเป็นไฟ Daylight นะคะ นี่เลยไฟ Daylight นะคะ สองจุดห้า ซึ่งป้ายแดงเขาจะไม่ผลิตแล้วนะคะช่วงนี้เขาผลิต หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามพัน นะคะตัวนี้ก็ป้ายแดงไม่มีขายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมีอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะก็สนใจก็เข้ามาได้เลยนะคะพี่นะราคาไม่แรงด้วยคันนี้เครื่อง สองจุดห้า นะคะคันนี้นะราคาหน้าร้าน ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณลูกค้านะคะวันนี้ปอยลดให้ สองหมื่น บาทนะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะไปบวกลบคูณหารเอาก็แล้วกันเนาะนะคะจากราคาหน้าป้าย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทลด สองหมื่น บาทนะคะไมล์คันนี้วิ่งประมาณหมื่นกว่าโลรถใช้แค่มือเดียวออกห้างนะคะไม่จำเป็นว่าต้องวิ่งแสนสองแสนนะคะบางบางทีเขาซื้อไปจอดอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ได้ขับไปไหนนะคะอ่าส่วนมากคนต่างจังหวัดนะคะส่วนมากเขาก็จะซื้อไปไปจอดเข้าไปในเมืองทีก็คือนานๆเข้าไปทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เลยนะคะสภาพกริปอยู่นะคะลูกค้า ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทลดไปเอ่อ สองหมื่น นะคะคันนี้นะ อ่ามาดู Highlander บ้างตัวนี้นะคะก็จะมีคิ้วเพราะว่าคันนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ปี สองพันสิบแปด สิบ สิบแปด สิบเก้า เนี่ยนะคะก็จะเป็นมีคิ้วแบบนี้นะคะ ไหนเขาบอกว่าคิ้วมันเห็นไหม สวยอะนะคะนี่คู่คิ้วของมัน ปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน สิบแปด สิบแปด สิบเก้า ขายราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเลือกเอาเลยนะคะขายเท่ากันนะคะ ป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้นะคะ รถจอดอยู่ที่ เอ็ม สี่ เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะวันนี้ปอยลดให้เลย สี่หมื่น บาทนะคะลูกค้าเหลือ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทฟรีทุกค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบน้ำมันเต็มถังด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอย่าลืมแวะมาที่ เอ็ม สี่ เก้าเก้า ได้เลยนะคะ อ่ะ คันสุดท้ายแล้วนะคะลูกค้ายังอยู่กับที่ ISUZU เพราะว่าเราบอกเลยวันนี้เราเอา ISUZU มายกขบวนนะคะ มาลดราคานะคะลดราคาจนลืมกำไรเลย นะคะกำไรไม่เน้นเน้นรู้จักเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะอ่ะคันนี้ก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ห้าแสน ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ก็ลดไปเลย สี่หมื่น บาทนะคะฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะคะ ไม่มีเก็บอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านไหนที่บอกว่าอยากจะได้นะคะ ก็แวะเวียนกันเข้ามาที่โชว์รูมของ เอ็ม ซี เก้าเก้า ได้เลยนะคะ เปิดทำการทุกวันหรือว่าจะแอดไลน์ของปอยได้นะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ พี โอ วาย เอ็ม ซี หนึ่งสองสาม พี โอ วาย เอ็ม ซี หนึ่งสองสาม จำให้ชื่นใจนะคะ หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์แปดห้า ห้าห้าหนึ่ง สี่ห้าสี่ห้า นะคะ เป็นไงคะ ถูกใจไหม ถ้าถูกใจก็อย่ารอช้านะคะ เข้ามาที่โชว์รูมของ เอ็ม ซี เก้าเก้า ได้เลยนะคะ ของเราเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ อ่า อันนี้ยังครึ่งนึงนะคะ อันนี้เอามาไม่จบนะ เอามาไม่ครบด้วยนะคะ เพราะว่ามันเต็มลานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัว X Series ตัวสูงของเราก็มีตัวเตี้ยก็มีนั่นเองนะคะ อยากจะดูรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ ไม่ว่า เอ่อ นอกเหนือจาก ISUZU ก็ยังมีหลายรุ่นนะคะ อ่า ก็วันนี้นะคะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ชอบนะคะก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์กดขึ้นนะคะ ลูกค้าอย่าพยายามกดลงนะคะ ก็นะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ก็จะได้มีกำลังใจทำหน้าที่ไลฟ์สดหรือลงคลิปวิดีโอใหม่ๆให้คุณลูกค้าทุกท่านได้ได้ชมกันก่อนนะคะ บางท่านก็อยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่มีโอกาสเดินทางมา ก็ได้แต่ชมคลิปนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจกันก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดตรงกระดิ่ง Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ